มันน่าเบื่อหน่ายนะครับสำหรับพวกที่ แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นานนะครับนะเออก็บางคนเป็นถึงอดีตสวบางคนก็เป็นถึงอดีตครูบาอาจารย์นะครับนะบางคนก็เป็นถึงนักเขียนนักข่าวที่มีชื่อเสียงทั้งหลายนะครับนะเอ่อที่ออกมาคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ คนที่เขายื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเขาแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันดีขึ้นนะครับนะให้สังคมมันอยู่ร่วมกันได้คนจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมี มีความสุขนะให้มันเป็นสากลให้เป็นมาตรฐานนะครับนะคุณก็ยังจะไปขัดขวางไปใส่ร้ายป้ายสีนะครับนะเขาจะแก้รัฐธรรมนูญครับเขาไม่ได้ ยกเลิกนะครับนะไอ้คนยกเลิกคุณกลับไปสนับสนุนแต่คนแก้คุณกลับไม่ให้การสนับสนุนนะแหมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะก็อยากจะฝากนะครับถ้าคุณว่า ถูกต้องว่าจริงๆก็ลงมาดีเบตกับเขาลงมาเลือกตั้งแข่งกับเขานะครับนะ ไม่ใช่ว่าใช้ช่องทางทางกฎหมายซึ่งพวกของตัวเองนะครับนะเขียนกันมามาเขียนกฎหมายเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อพรรคพวกของตัวเองแล้วก็ใช้ช่องว่างตรงนั้นมาเอารัดเอาเปรียบเด็กนะครับนะเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะครับนะลงมาสู้กับเขานะให้ชัดเจนผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยฮะที่มาขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญนะครับให้ลงมาแข่งขันเลือกตั้งทั้งประเทศจะได้สักสองหมื่นแต้มไหมนะจะสู้สสของพรรคประชาชนสักเขตเดียวอ่ะนะจะสู้เขาได้ไหมคุณนะทั้งประเทศเขาว่าเขาเขตเดียวผมว่าคุณยังสู้เขาไม่ได้เลยนะครับนะอย่ามาใช้วิธีแบบนี้เลยนะครับมันอายเขาผมก็อายุเยอะนะครับหกสิบกว่าพวกคุณก็หกสิบกว่านะครับนะอย่าไปทำวิธีนั้นเลยนะครับมันอายเด็กนะเออมันอย่าให้มันเด็กมันถอนงอกกันเลยนะครับนะผมดูแล้วก็รู้สึกว่าอายนะครับนะคุณลองฟังเลยครับนะคนรุ่นใหม่นะครับโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับรู้จักหูตาสว่างบ้างนะครับนะคุณอย่าไปอ้างแต่จงรักภักดีอย่าไปอ้างแต่เรื่องของความ เรื่องล้มล้างการปกครองรักประเทศชาติแบบน้ำตาไหลนะครับนะอ่ารัฐธรรมนูญเขาให้แก้ได้นะครับไปดูกฎหมายก็ได้นะครับสถาบันท่านก็บอกว่ามีการถกเถียงกันได้แล้วทำให้มันดีให้มันมีส่วนร่วมขึ้นนะครับนะไม่ใช่ว่าอ้างจงรักภักดีอ้างเรื่องข้อกฎหมายเพื่อจะเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเด็กรุ่นใหม่นะครับนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วไม่สมควรนะครับมันเสียศักดิ์ศรีอายุเยอะเท่ากันนะครับนะผมอายเขานะครับนะแต่ผมก็สนับสนุนเขานะครับนะแต่อยากจะรู้จังเลยพวกที่ คัดค้านเขาเนี่ยนะครับกล้าดีเบตกับเขาไหมลงแข่งขันและเลือกตั้งสร้างศรัทธาประชาชนสู้กับเขาไหมนะครับนะไม่ได้อยากจะท้าทายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าดูข่าวดูคลิปดูอะไรแล้วมันรู้สึกอึดอัดนะครับแค่นั้นเองนะครับนะก็อยากจะมาระบายนะครับนะทั้งหลายๆคนนะถ้าคิดว่าแน่จริงนะครับที่ไปต่อว่าเขาเป็นคนลุงเนี่ยนะครับกล้าไปดีเบตต่อหน้าเขาตัวต่อตัวหรือเปล่านะครับเป็นลูกผู้ชายหน่อยนะ